Stars stream like a tapestry.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับเพราะผม P'Back Gamer กันอีกแล้ว วันนี้มาเล่น jungle กันหน่อย เปลี่ยนแนวบ้างนะ ลง mage ไปหลาย <laughs> ลง mage ไปหลายคลิปแล้วเรามาเล่น jungle กันบ้างวันนี้มาตัวละครหยาน ทันจิโร่ อันนี้ก็เช็ดโลกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> กดโซโล่แล้วมันแพ้รัวๆเลยผมเลยมาหาเช็ดโล่เล่นอันนี้ก็ ไม่ใช่ skin ผมหรอก ไม่ใช่ skin ผมหรอกเขาแชร์ให้เล่นก็ได้อยู่เขา VIP 10แชร์ skin ได้ มันเลยนานๆทีได้หยิบ อยากได้มากนะครับเป็น skin ที่อยากได้มาก เติมไม่ทันสักรอบ ไม่ใช่เติมไม่ทันดิไม่มีตังค์ เขาบอกกันเปล่าบอกกันหรือเปล่า ไม่น่าจะบวกผม เอ้ยยังไงมาแล้วครับแชร์สวยมากเอเซียนแชร์สวย ตีไปเอ้ยจะตาย <laughs> ถอยก่อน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  โอ้เกือบตายเก็บยาหลังป้อมแล้วก็ฟาร์มต่อ ไม่ได้นะ นานๆทีจะเล่นนะครับหยาน เป็นตัวละครที่ผมชอบเหมือนกันนะ มัน แต่ว่ามัน <laughs> ค่อนข้างที่จะ late game ไปสักหน่อยโอเค เราจะฟาร์ม เล่นล่างต่อครับ ฟาร์มต่อไปครับมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> มันไม่ต้องอย่าเอ้ยมันต้องฟาร์มไปก่อน อย่างมันมีเงื่อนไขอยู่ก็คือจะเก่งตอน late game ประมาณเวล12อ่ะมันจะเก่งมากเลย มันจะได้รำแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง มาแล้วข้างล่างยังไง เก็บ stack มาแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับเจอฟอร์เรน บ่อยมากเลยในคลิปผมแทบจะทุกคลิปเลยน้องครับน้อง <laughs> ลากน้องเล่นด้วยเป็นยังไง ยังไงต่อฟอร์เรนยังไงอาเรน โดดมาแล้ว เอ้ยโดน stun เอ้ยเอ้ยเอาแล้วไปล็อกดักชิบหายแล้วโอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ไหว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  แล้วมัน ไปล็อก dark เฉยเลยผมกดตีไวเกินไป โอ้พลาดพลาดช็อตนี้พลาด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 มาก มาแก้มือใหม่น้องผมกำลังเดินมา ต่อไปก่อน ปั๊บอีกหนึ่งทียังไง เอ้ยเอ้ยสตาร์เบอร์สตรีมเอ้ยชิบหายแล้วผมน่าจะตายว่ะเรียบร้อยฝากด้วยน้องยังไงครับจังหวะนี้ยังไง ยังไงเก็บดอกดอกไม่โดนเก็บอึดยังไงเรา สุดยอด ฟาร์มกันยาวๆครับ มันเป็นตัวละครที่ต้องฟาร์มรัวๆมาก เน้นฟาร์มครับผม บ้านแตกเสียแหลกขายไปแล้วผมต้องฟาร์มครับผม เขาไปเก่งหลังเกม แล้วทีมเราไม่ไหวครับต้นเกม เขาไม่ไหว เล่นได้นะโตโร่ยังไงครับ อึ๊บ เฮ้ยมันสามนะ แต่เราสองคนไหวอยู่ ถ้ามันห้าวนะ เฮ้ย อันนี้ห้าว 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 ได้ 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 อารินตาย ยังไงก็ตายครับ อติวับยังไงครับ แวนมาข้างหลัง อติอีกทีนึง แล้วก็เอ้าโดนขวานเบิร์นตาย อะไรวะเนี่ย กาลี กาลี มาดิ มาดิ โอ้โอ้ ไม่เอา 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 ไม่เอานี้ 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 โอ้โห ฟาร์มต่อเลย ทีมเขามันแวนครับ snowball ต้นเกมมันเลยอ่ะ มันมาก carry เรานี่ต้อง late เหมือนกันนะ เวล late ยังไม่แรงเท่าไหร่ครับ พอทำเกมได้ก็ ฟอร์เรนมั้ง ฟอร์เรนก็ ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ หรือเปล่านะ น้องผมมันชอบเล่นฟอร์เรนครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้แค่นั้น <laughs> มันก็เล่นได้แค่นั้นเลย เอ้ยมังกร เอ้ย ปิดกะลี มาครับ ได้ เอ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว ผิด ตายครับ เดี๋ยวนี้น่าจะตาย น่าจะตายแล้วแหละ ปล่อยคงเลย ปล่อย ปล่อย เอือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ เราต้องฟาร์ม แม่งทำอะไรไม่ได้นะจังหวะนี้ ต้องวัดกันแล้วล่ะ สักตั้งเลยอะ ลิกเตอร์เขาอยู่ข้างล่างครับ ตอนนี้อาเรนกำลังมา ได้หรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย ปิดลิกเตอร์เหรอ มันไม่น่าตายนะครับ ผมน่าจะได้ dark ครับจังหวะนี้ อันนี้เข้าไป คนผลิตทัน แต่ผมน่าจะตาย เรียบร้อยครับผมตาย <laughs> ฝากด้วยเพื่อน ฝากด้วย โตโร่ยังไง โอ้โห โตโร่ โตโร่เข้าอย่างสวย ไม่มีใคร ปิด damage ได้ อ้าว เราหลุดไปตายตอนไหน อ๋อ ฟอเรน ไปแล้ว จบปั๊บปั๊บ จบปั๊บ ลืมในสิ่งที่ฟอเรนผมทำไปดีกว่านะครับเมื่อกี้ <laughs> คือ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่อนตายหมดแล้วจะ พุ่งเข้าไปทำไม งง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อะไรที่ผิดพลาดแล้วเราไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ครับ ทำต่อไปดีที่สุด ข้างล่างน่าจะมีคนดักอยู่เนาะ ลิกเตอร์เหรอ ไม่ใช่ตัวตายยากๆเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามเขาอะ ลิกเตอร์นี่ผมไม่ชอบเลย กว่าจะฆ่ามันได้นี่ ให้ดีคนเล่นแบบเก่งๆ พิ้วๆเนี่ยเล่นยากมากเลย เฮ้ยมังกร ไม่ทันครับไปไม่ทันแล้วเรียบร้อยแม่งเสียทั้ง dark ทั้งมังกร ulti เข้าไปจังหวะนี้ยังไงต่อป๊อป ตาย เอ้ยได้ต่อเอ้ยได้ต่อเอ้ยโดนใบ อ้าวชิบหายแล้วแม่ง เอ้ยเบื่อตาย ว่าแต่เขาเราเข้าไม่ได้ดูเพื่อนเลยเพื่อน หายหมดแล้วอ่ะผมไม่ได้ดูเพื่อนเลยจริงๆนะช็อตเมื่อกี้ กะแบบเวล12แล้วลำได้แล้วอะไรอย่างงี้เฮียแม่งเพื่อนตายหมดเลย โอ้จบเลยปะเนี่ยยังไม่จบไม่จบไม่จบ โตโลเกิดโตโลเกิดมาโตโลกันบ้าน โอเคจังหวะนี้โตโลทุบเข้าไปแล้วครับ ulti เข้าไปหนึ่งที่ยกไป3ตัวแล้วจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อย อย่าไปแล้วฟอเรนคืออะไร ฟอเรนกู น้องกู หนักเลย โอเคกันบ้านกันต่อครับ มันต้องพลิกได้เดี๋ยววะสักไฟหนึ่งอะ ใช่ไหม เราจะแบบ เน็ตดวงหน่วงไม่กินหน่วง เราจะแบบแพ้ทุกไฟเลยเหรอวะ ผมเวล12แล้วนะเงื่อนไขเวล12นะแต่ของนี่แบบตามเหมือนกัน ถ้าเกิดเวล12แต่ของไม่มีก็ไม่แรงนะครับเนี่ย ก็ไล่กันคลิปก่อน ยังไง ผมต้องกันคลิปบ้านนะผมไม่อยากไปบวกอ่ะเพื่อนถอยได้ไหม นายไปบวกทำไมอ่ะ โอ้คลิปเข้าบ้านอ่ะผมต้องมากันก่อนนะเมื่อกี้ ได้อยู่ไล่กันไปตัวตัว ฟอเรนกูอ้าว เรียบร้อย อ๋อยน้องไอ้ฟอเรน ไอ้เด็ก เอ้ย กูจะบ้าตายแล้วเด็กตายตาย ตาย ตาย หัวเริ่มแบบอุ่นๆหน่อยๆ น้อง น้อง เอาจริงมันเล่น sup ดีนะแต่ว่ามันไม่เล่นมันบอกว่ามันอยากเล่น offlane ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เอายังไงเอาลิกเตอร์เอามาดิเอามาดิ เอามาดิมาตามมาตามมาตัวเลือด มาฟอเรนน้องต้องได้นะ มาดิเด้งเลือดเด้งเลือดมาดิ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 อันนี้ทำเล่นไปไหวอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าเราไปแล้วบาร์หนึ่งกับป้อมล่างที่อีกทีเดียวก็แตกแล้วอะกับป้อมบนที่ล่อยหลอ แล้ว ไม่มีใครมากันเลยเหรอผมกันคนเดียวบางทีก็เหนื่อยนะครับ ไม่หรอกจริงๆก็มีเขาก็ช่วยกันแหละเขาก็ช่วยดูกันแหละ ฟอเรนกูเอา dark กันอยู่เหรอ ไม่รอ carry หน่อยเหรอ ผมยังฟาร์มไม่ครบเลยอะ <laughs> stack ฟาร์มผมยังไม่ครบเลยอะ มาอาจจะได้ก็ได้ครับช็อตนี้ ใจอยากดันคลิปมากกว่าวะ เอ๊ะ จ๋าทำกูไอเด็กเหี้ยถอยไป ulti แล้วจังหวะนี้ยังไง โดนตายเรียบร้อย ดักได้ดักได้ลำยาวไปยาวไปลำ มี skill ระยัดหมดทุกอย่างจังหวะนี้ น่าจะ ได้ละมั้งสักบาร์หนึ่งอยากได้สักบาร์เหล็กได้ไหมขอบาร์ได้ไหม ป้อมกลางแบบเน้นๆ เราปิดแวนได้นะข้างล่างนะ แต่แวนเราน่าจะกลับครับ ตีบ้าน กะลีกันบ้านไอตัวกันบ้าน ว้าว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 เจ็บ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  นี่เราจะฝืนกันไปไหมมันตายมันจะเกิดหมดแล้วนะ โดดแล้วจังหวะนี้อัดติแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วเข้าไปแนวหลังอัดไปเข้าไปแล้ว รู้สึกว่า ทำมันลงไปไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> ทำไมแวนมันถึกจังวะลงไม่ได้อะอะไรวะ ไอเหม็นผมน้อยเหรอหรือว่าในป้อมเราเล่นในป้อมเขาแล้วเดี๋ยวเฮ้ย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  ไอชิบหาย เมื่อกี้มันอะไรวะแบบเมื่อกี้มัน โอ้โหน้องเอ๋ย มา เลือดลมหัวร้อนโอ้สโลโอ้เจ็บเจ็บโอ้โห ฟินิกนั่นมึงตีใช่ไหมเนี่ยครับแรงจังวะ เกือบตาย โอ้จะบ้าตายจริงกับฟอร์เรนกู โอ้ทำทำไมทำเพื่ออะไร เคยถามตัวเองบ้างไหม โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวเล่นอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ อย่าเอาไปทำตามนะครับ เราต้องรอจังหวะหน่อยนะอันนี้จริงจัง อันนี้จริงจังแล้ว เข้าสู่โหมดจริงจังเราจังหวะครับเรามาออกกันสักทีแล้วแล้วเราก็จะจบบ้านนี้วัดกันไปเลยตายเป็นตายเลยวะ มาตัวโลนำแล้วจังหวะนี้อันติเข้าไปเลย skill 2 ulti ทีนึงตายก่อนแวนแล้วก็กาลีเอาไม่ถึง เอาโอ้โห ตูดอะไรสลูนักหนาวะโอ้ย เอ้ยจะตายจะตายจะตาย อย่าตีผมครับคีฟอย่าตีผมอย่าตีผม โอ้ชนะได้นะเนี่ยเหลือตัวเดียวเอง ได้ไหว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 ชิวไหวชิว ไหวชิวไหวชิว กูได้ปิดสกอร์ด้วยตัวสุดท้าย ตีบ้าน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 ชนะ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 โอ้ yes โอ้ MVP เป็นใครไม่ได้นอกจากโตโร่ใช่ เพราะว่ามันแบกมาก โอเค หากชื่นชอบคลิปผมก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไร แล้วเจอกัน EP นี้เหนื่อยมากเลย บ๊ายบาย